รุ่งแสงตะวัน ส.พาราษฎร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
19 วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.พาราษฎร์
อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
มีฟุกน้อย มีดาวเกษตรแล้วก็น้องชายฟ้าลิขิต
อ๋อก็คือพวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม 27ย่าง28ครับ
เราสูงเท่าไหร่
174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
66 โลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไฟเตอร์ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอรุ่นพี่เนาะ
ครับ
เทพบุตรเคยเจอกันยัง
ครับ ทาง
เป็นไฟต์แรกเลย
ไฟแรกเลย
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยพี่เขามาปะ
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ฝีมือจุกจิก
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยๆดูก่อน
เราไปตามสไตล์เนาะไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่นี่เนาะวันนั้นเราเจอกับ
ครับผม ลุมพินีนะ เก่งมงคลครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนนะ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
นั่นไปปล่อยอะไรครับ
อ๋อปล่อยมาต่อยแต่วันนี้
ครับ
ได้ข่าวว่าเขาต่อให้เราปอนด์หนึ่ง
2 ปอนด์
มีปัญหาไหมอย่างนี้คิดว่าเราได้เปรียบเลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100% ครับ
100% เนาะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงบาดเจ็บไม่มี
ครับผม นี่
คือพร้อมเจอกับรุ่นพี่ได้เลย
ครับผม
แล้ววันนี้เรามีอาวุธอะไรเสริมมาไหมที่เจอกับพี่เขา
มีทุกอาวุธครับผม
มีมาอยู่นะเสริมมาด้วย
ครับ ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
200-300มาครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์รุ่งแสงตะวันนะครับวันนี้เต็มที่ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ